สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวการ Battle กันนะครับ ระหว่างเจ้าตัว Infinix Hot 11 Play แล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว vivo Y15s นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้เปิดตัวมาในเวลาที่ไล่เลี่ยกันเลย เรามาดูกันในส่วนของราคากันก่อนสำหรับ Infinix Hot 11 Play เนี่ยเปิดตัวราคาจะอยู่ที่ 4,399 บาทนะครับ ทางฝั่งของ vivo Y15s เปิดตัวอยู่ที่ 4,999 บาท ต่างกันอยู่ประมาณ 600 บาทนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนต่าง 600 บาทเนี่ย มันจะมีผลต่อการตัดสินใจหรือเปล่า โอเคทุกคนอย่างแรกนะฮะ เรามาดูกันในส่วนของการดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลย ทั้ง 2 รุ่นนี้ดีไซน์กันคนละแนวเลยนะ เรามาดูกันที่ตัว Hot 11 Play กันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้การดีไซน์ด้านหลังจะมีลักษณะหลังเงานะครับ เวลาโดนแสงก็ระยิบระยับเนาะเพราะว่าการเคลือบเงาของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบมันวาวนะครับ มีลวดลายกราฟิกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย ทางฝั่งของ vivo Y15s เนี่ยการดีไซน์ด้านหลังจะเป็นงานด้านนะครับ ไม่มีการเคลือบเงาเนาะแล้วก็มีลวดลายกราฟิกที่เป็นแนวเส้นตรงนะครับ เป็นงานเซาะร่องเล็กๆ แบบนี้ทั่วฝาหลังไปหมดเลย เวลาที่โดนแสงขยับไปมาแบบนี้เพื่อนๆจะเห็นไหมมันจะมีเส้นลวดลายกราฟิกของเขาอยู่นะฮะเป็นแนวทะแยง ข้อดีของงานด้านก็คือไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ ส่วนถ้าเผื่อว่าเป็นข้อดีของตัว Hot 11 Play เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของความหรูหราอะไรแบบนี้นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของทั้ง 2 รุ่นนี้กันบ้างนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องก็แล้วกันนะครับ ด้านบนสุดเนี่ยจะเป็น Infinix Hot 11 Play นะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดจะเป็นไมค์สนทนานะ แล้วก็จะตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ตไมโคร USB อยู่ แล้วก็ตามมาด้วยช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 ตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็น vivo Y15s นะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 ตามมาด้วยไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จ ยังคงเหมือนกันเลยนะฮะ นั่นก็คือพอร์ตไมโคร USB นั่นเองนะครับ ฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นลำโพงนะฮะ มาดูกันที่ฝั่งขวาของตัวเครื่องกันหน่อย ด้านบนนะครับจะเป็น volume บวก volume ลบ และก็จะเป็นปุ่ม power ซึ่งตัว vivo Y15s เนี่ยก็เหมือนกันเลย ส่วนด้านบนของตัวเครื่องเนี่ย Infinix Hot 11 Play ไม่มีปุ่มแล้วก็พอร์ตใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทางฝั่งของ vivo Y15s เนี่ยจะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ย Infinix Hot 11 Play จะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ส่วน vivo Y15s เนี่ยไม่มีปุ่มแล้วก็พอร์ตใดๆทั้งสิ้น โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกัน ทางฝั่งของ Infinix Hot 11 Play เนี่ยชนิดของหน้าจอใช้เป็นจอ IPS LCD นะครับ ขนาดของหน้าจอใหญ่มากเลย อยู่ที่ 6.82 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอเป็น HD+ นะครับ ทางฝั่งของ vivo Y15s กันบ้าง ตัวนี้ชนิดของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD เหมือนกันนะครับ ขนาดของหน้าจอจะเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 6.51 นิ้วนะครับ ส่วนความละเอียดหน้าจอเป็น HD+ เหมือนกัน นั่นก็คือแตกต่างกันเนี่ยจะเป็นในเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับ Infinix Hot 11 Play เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านั่นเอง ทีนี้ผมจะพามาดูกันที่ขนาดของฟอนต์ตัวหนังสือกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะสำหรับตัว vivo Y15s เนี่ยขนาดของฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ ไม่ว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของสายตา สายตาสั้นอะไรแบบนี้เนาะก็ยังสามารถที่จะมองเห็นได้เพราะว่าตัวหนังสือเขาใหญ่มาก แต่ว่าทางฝั่งของ Infinix Hot 11 Play เนี่ยตัวหนังสือนะครับปรับขนาดแบบใหญ่สุดแล้วนะ แต่ก็ยังมีขนาดที่เล็กอยู่นะครับ เห็นไหมว่าทั้ง 2 รุ่นนี้มีขนาดของฟอนต์ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมาก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของสายตานะครับ มองตัวหนังสือไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดตัวหนังสือมันเล็กแล้วมีปัญหาเนี่ย ทางฝั่งของ vivo Y15s สามารถตอบโจทย์ได้ดีกว่านะ มาดูกันในเรื่องของ CPU กันบ้างนะครับทุกคนขออนุญาตเริ่มจาก Infinix Hot 11 Play กันก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ CPU เนี่ยใช้เป็นของ MediaTek Helio G35 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว G นะ สถาปัตยกรรมเนี่ยจะอยู่ที่ 12 นาโนเมตรนะครับ การทำงานของรุ่นนี้จะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นั่นเอง ซึ่ง 8 หัวที่ว่าเนี่ยจะประกอบไปด้วย Cortex A53 ทั้ง 8 หัวนะครับทางฝั่งของ vivo Y15s กันบ้างสำหรับรุ่นนี้ใช้เป็นของ MediaTek Helio P35 นะครับ ถ้าเป็นตัว Infinix เนี่ยจะเป็นซีรีส์ G ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นซีรีส์ P นะครับแล้วก็สถาปัตยกรรมเนี่ยจะอยู่ที่ 12 นาโนเมตรนะครับ การทำงานของ CPU ก็ยังคงเหมือนกันอีก นั่นก็คือ CPU เนี่ยจะประกอบไปด้วย Cortex A53 ทั้ง 8 หัวเลยนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้จะแตกต่างกันก็คือในเรื่องของ clock speed นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ มาดูกันในส่วนของ RAM กับ ROM กันบ้างนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ถือว่ามีความแตกต่างกันอยู่นะสำหรับ Infinix Hot 11 Play เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 4 ROM 64 กิกนะครับ ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอเนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ ตัวนี้นะครับจะรองรับการ์ดเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ 512 กิกนะครับ ทางฝั่งของ vivo Y15s กันบ้างสำหรับรุ่นนี้ได้แรมมาที่3 กิกนะครับ ROM 32 ถือว่าให้มาน้อยกว่า Infinix นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครชอบแบบว่าเครื่องลื่นๆ มีพื้นที่ความจำภายในตัวเครื่องเยอะ ก็อาจจะต้องมาทาง Hot 11 Play ละ แต่ว่าการรองรับ Micro SD card เนี่ยสำหรับ Y15s รองรับสูงสุดอยู่ที่1 TB นะครับ ตัวนี้จะรองรับอยู่ที่ 512 กิกเท่านั้นเอง มาดูกันที่เรื่องของเวอร์ชัน Android กันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Infinix Hot 11 Play มาพร้อมกับ Android 11 นะครับ ทางฝั่งของ vivo Y15s ก็มาพร้อมกับ Android 11 เช่นเดียวกัน ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ Infinix Hot 11 Play จะรองรับได้ทั้ง 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถจะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับ vivo Y15s ล่ะ ก็รองรับได้ทั้ง 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็รองรับได้เช่นเดียวกัน มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับสำหรับ Infinix Hot 11 Play เนี่ยรุ่นนี้กล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วน vivo Y15s ก็มาพร้อมกับความละเอียด 8 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน มาดูกันที่เรื่องของกล้องหลังกันบ้างนะครับ Infinix Hot 11 Play ให้กล้องมาใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยเป็นกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น AI Lens นะครับ ทางฝั่งของ vivo Y15s กันหน่อยนะครับ กล้องมีให้ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวเช่นเดียวกัน ตัวแรกเนี่ยจะเป็นกล้องหลักนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นกล้อง macro นะฮะ ตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล มาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับ Infinix Hot 11 Play เนี่ยได้ความจุมาที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ ทางฝั่งของ vivo Y15s เนี่ยได้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แตกต่างกันอยู่ประมาณ 1,000 มิลลิแอมป์เนาะ ทางฝั่งของ Y15s เนี่ยการใช้งานระหว่างวันถ้าคุณมีไปเล่นเกม มีไปดูหนังดู YouTube หนักๆหน่อยนะฮะ 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยอาจจะมีหมดระหว่างวันได้นะครับ อาจจะหมดช่วงเย็นๆอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าบอกว่าเป็น Hot 11 Play เนี่ยรับรองได้เลยว่า 6,000 มิลลิแอมป์ไม่มีหมดระหว่างวันอย่างแน่นอน ในส่วนของการรองรับชาร์จเร็วนะครับ Hot 11 Play เนี่ยไม่รองรับชาร์จเร็วนะ ตัวนี้รองรับอยู่ที่ 10 วัตต์นะครับ ทางฝั่งของ vivo Y15s ก็ไม่รองรับชาร์จเร็วเช่นเดียวกันนะครับ รองรับอยู่ที่ 10 วัตต์เท่านั้นเอง โอเค เรามาดูกันที่เรื่องของไฟล์การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ ตัวนี้ไป test ด้านนอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันที่กล้องหน้ากันก่อนนะครับ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดเท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ มาดูกันที่การถ่ายแบบปกติกันก่อนสำหรับการถ่ายแบบปกติเนี่ย vivo Y15s นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคมชัดมากกว่านะครับ เพื่อนๆสังเกตได้เลยว่าฉากหลังของ vivo Y15s เนี่ยจะเห็นรายละเอียดความคมชัดเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่ามากนะครับ ถ้าเป็นตัว Hot 11 Play เนี่ยด้านหลังนะฮะจะมีลักษณะเป็นแสงจ้าๆเห็นไหมฉากหลังเนี่ยจะจับรายละเอียดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และที่สำคัญเลยนะครับ vivo Y15s เนี่ยมุมมองกว้างกว่านะครับ Hot 11 Play เนี่ยมุมมองค่อนข้างแคบ มาดูกันที่การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอกันบ้างนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ไม่มี beauty มาให้ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ่ายออกมาเนี่ยหน้าค่อนข้างสดนะ สำหรับ vivo Y15s นะครับ มุมมองเนี่ยถือว่ากว้างกว่านะครับ Hot 11 Play เนี่ยค่อนข้างแคบนะครับ ในเรื่องของความคมชัดของตัวแบบผมถือว่าประมาณเดียวกันนะ ไม่ได้แตกต่างกันมาก ส่วนการถ่ายรูปด้วยกล้องหลังนะครับ ต้องบอกเลยว่าทั้ง 2 รุ่นนี้ทำได้ใกล้เคียงแล้วก็สูสีกันมากนะฮะ ทางฝั่งของ vivo Y15s เนี่ยอาจจะเป็นออกแนวโทนติดเหลืองนิดๆนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเป็นตัว Infinix Hot 11 Play หรือว่า 11 Play เนี่ยโทนสีของภาพ โทนแสงของภาพจะเป็นออกแนวอมฟ้าๆนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์แล้วก็ AI ของแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความคมชัดเนี่ยทำได้ใกล้เคียงกันมากๆ มาดูกันที่งานวิดีโอกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากวิดีโอกล้องหน้าก่อนแล้วกันนะ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยถ้าเป็นตัว vivo Y15s นะครับ มุมมองเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างกว่านะ ตัว Hot 11 Play เนี่ยมุมมองอาจจะแคบไปสักนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของสีสันความคมชัดอะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นในเรื่องของสีสันนะครับ Hot 11 Play เนี่ยตัวแบบค่อนข้างที่จะสีสดมากกว่า contrast ค่อนข้างจัด vivo Y15s เนี่ยสีอาจจะเป็นจืดๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ เวลาเดินทั้งคู่เนี่ยมีอาการสั่นเหมือนกัน เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้ราคานี้ไม่มีกันสั่นมาอยู่แล้วนะครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เทปวิดีโอกล้องหน้านะครับ ความละเอียดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้จะเป็นตัว Infinix นะ ส่วนเสียงตอนนี้นะครับจะเป็นเสียงของเจ้าตัว vivo มุมมองเนี่ย vivo ได้กว้างกว่านะครับ เห็นช่วงไหล่ได้ค่อนข้างครบเลย แต่ทาง Infinix เนี่ยค่อนข้างแคบนะ เดี๋ยวขออนุญาตแพนให้ดูไปรอบๆ สีสันเป็นยังไงกันบ้าง ต้นไม้นะฮะ Infinix เนี่ยแสดงส่วนที่เป็นสีเขียวได้ค่อนข้างชัดเจนมากกว่า
มาดูกันที่งานวิดีโอกล้องหลังกันบ้างนะครับทุกคนผมถือว่าทั้งสองรุ่นนี้ในเรื่องของความคมชัดเนี่ยทำได้ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนิดหน่อยที่แตกต่างกัน เรามาดูกันที่เรื่องของเสียงไมค์กันก่อนนะครับสำหรับวิดีโอกล้องหลังเนี่ยเสียงไมค์ vivo Y15s เนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัดมากกว่านะครับ ไม่มีเสียงแทรกเข้ามาในวิดีโอด้วย ส่วน Hot 11 Play เนี่ยเสียงไมค์ค่อนข้างที่จะเบากว่ามากนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างหลักเลยนะ แล้วก็ Hot 11 Play นะครับ จุดเด่นของเขาจะเป็นในเรื่องของการจับโฟกัสนั่นเอง เวลาที่สลับฉากไปมาระหว่างฉากที่อยู่ใกล้กับฉากที่อยู่ไกลอะไรแบบนี้ Hot 11 Play จับโฟกัสได้รวดเร็วมากนะฮะ Y15s เนี่ยอาจจะใช้เวลาสักอึดใจหนึ่งในการจับโฟกัสให้วิดีโอเนี่ยมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นเนาะ ในเรื่องของการจับโฟกัสก็ Hot 11 Play ก็ถือว่าดีกว่าแล้วกัน ในเรื่องของโทนสีโทนแสงของภาพนะครับ vivo Y15s เนี่ยอาจจะเป็นติดเหลืองหน่อยๆนะครับ ทางฝั่งของ Hot 11 Play เนี่ยมันก็อาจจะเป็น ติดแบบว่าติดโทนฟ้าๆนะครับ แตกต่างกันอยู่ประมาณนี้ทุกคน ส่วนในเรื่องของเวลาเดินแล้วมันสั่นหรือเปล่านะฮะ สั่นด้วยกันทั้งคู่เพราะว่าราคานี้ไม่มีการสั่นมาใช้งานนะครับ
มา test กันในส่วนของงานวิดีโอกล้องหลังกันบ้างนะครับ 1080p 30 frame rate ด้วยกันทั้งคู่นะ สีสันความคมชัดเพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะเนี่ย เดี๋ยวจับโฟกัสลองดูซิ เหมือนทาง Infinix จะจับโฟกัสได้ไวกว่านะเนี่ย
มาดูกันในส่วนของการดู YouTube กันหน่อยนะครับทุกคนนะแสงเนี่ยผมปรับสุดด้วยกันทั้งคู่นะ สีสันจะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆว่าไงกันบ้าง <laughs> ผมถือว่ามันใกล้เคียงกันมากเลยนะ แทบจะไม่เห็นความแตกต่างกันเลย ด้านบนจะเป็น Hot 11 Play นะครับ ด้านล่างจะเป็น vivo Y15s เนาะ เดี๋ยวขยายเต็มหน้าจอกันหน่อยแทบไม่เห็นความแตกต่างกันนะ เอาเป็นว่าในเรื่องของการดูคอนเทนต์ผ่าน YouTube เนี่ย ผมถือว่าประมาณเดียวกันนะครับถือว่าได้ประมาณเดียวกันเลย โอเคทุกคนเรามา test กันในส่วนของงานลำโพงกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากเจ้าตัว Hot 11 Play ก่อนนะตัวนี้นะครับลำโพงเนี่ยจะอยู่บนหน้าจอนะฮะไม่ใช่ด้านล่างตัวเครื่องนะ เดี๋ยวลอง test เสียงกันหน่อย
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน
เบสบางนะครับ
You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์ไม่กันเลยอยากสร้างสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า
แล้วก็เสียงคนร้องอะไรแบบเนี้ย เสียงกลางเสียงแหลมอาจจะยังไม่ได้คมมากนะในความรู้สึกส่วนตัว
ถ้าก็บอกว่าพี่เป็นเสือทำไมต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริง อันนี้นะเรียวที่นี่ตามมาตื้อยอมรับก็ได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้จะหนูไม่ต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้อย่างอีกทีสิหนูถ้ามีใจ
มาฟังลำโพงของ vivo Y15s กันบ้างนะครับ ตัวนี้ผมก็เปิดสุดเช่นเดียวกันนะ
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You dancing on the floor
เสียงเบสค่อนข้างบางเหมือนกันเลยนะครับ
เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์ไม่กันเลยอยากสร้างสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า
แล้วก็เสียงคนร้องเนี่ย
ที่ก็บอกว่าพี่เป็นเสือทำไมต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นะเรียวที่นี่ตามมาตื้อยอมรับก็ได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้จะหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้อย่างอีกทีสิหนูถ้ามีใจให้กัน
ผมรู้สึกว่ามันชัดกว่านะแต่ว่าอาจจะเป็นออกแนวแหลมๆหน่อยนะคะ มันไม่ออกทุ้มอ่ะมันจะไปออกแนวแหลม
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจเดี๋ยวยกข้างซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน
จริงๆแล้วไม่ได้ต่างกันมากนะ เบสก็บางเหมือนกันเสียงคนร้องเนี่ยเหมือน Y15s จะดี
You dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือทำไมต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริง
กว่าหน่อยๆ โดยรวมถือว่าเป็น อยู่ในระดับที่แบบว่าพอฟังได้ทั้งสองรุ่นแหละไม่ได้ดีมากมาย
อันนี้นะเรียวที่นี่ตามมาตื้อยอมรับก็ได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้
และนี่ก็คือรีวิวการ Battle กันนะครับระหว่าง Infinix Hot 11 Play กับ vivo Y15s นะครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจได้นะครับว่าควรจะซื้อรุ่นไหนดีถ้าใครยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆดีๆแบบนี้มาจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ